สวัสดีครับ Bee Gun Bomb ช่องคนรักปืนวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว อุปกรณ์ที่ผลิตคิดค้นโดยคนไทยเพื่อคนไทยนะครับ นั่นก็คือ Superlock ของ Glock นะครับทุกรุ่น ตัวนี้นะครับมีดีอย่างไร เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมซุปครับ
จากจากไหนครับมาจากไหนเอ่ย
มาจากบริษัท Superlock ครับ
Superlock นะครับไอผลิตภัณฑ์ที่พี่นำมาแนะนำวันนี้คืออะไรครับ
เป็นอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยให้กับปืน
ครับ
Glock ครับ
ครับเอ่อทำไมต้องมีครับตัวนี้เพราะอะไร
เพราะว่าจากสถิติที่เราพบและในการใช้งาน
ครับ
ซึ่งทาง เจ้าหน้าที่ และก็ผู้ที่ใช้ปืน Glock
ครับ
นะครับ ซึ่ง เกิดพบข้อผิดพลาด ในการใช้จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งทำให้เราได้คิดตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อ ครับนั่นก็คือปืนลั่นใช่ไหมฮะที่เกิดจากซองหรืออะไรโดยที่แบบพกขึ้นลำแล้วมันลั่นใช่ไหมฮะเพราะว่าก๊อกมันใส่แพร่ไกลเนาะอ่าครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ณเวลานี้นะครับเชิญกรรมการประจำช่องยิงครับมา
ตัวตัวนี้มันใช้งานยากไหมครับการติดตั้ง
ในการติดตั้งง่ายๆครับ
ประชุมนะฮะ ที่
ครับ
ผมก็คือเรา
ช่องยิงครับเวลานี้เลยนะฮะ
เอาไป
ส่วนนักกีฬาให้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็
ทำหน้าที่แทนฝาหลังนะครับก็คือ
ครับ ครับ
หารับประทานโจ๊กนะฮะแล้วก็มีน้ำดื่มอยู่ที่ถังสีแดงฮะตรงตรงข้ามนะครับผม
วิธีการก็คือ เราก็ ปลดตัว ฝาฝาหลังออกนะครับ
ครับ
นี่ครับ
โอเคครับถอดฝาหลังออก
ฝาหลังออกแล้วก็นำ Superlock เข้าไปใส่
คณะกรรมการนะครับ
ครับ
แทนเท่านั้นนะครับ
ผมเรียนเชิญฮะประชุมนะครับตอนนี้นะฮะ
ครับ
ก็ ใส่เข้าไปเหมือนกับใส่ฝาหลังเลยครับ
ส่วนกรรมการมารับเสื้อนะครับหน้าตู้รางวัลนะ
อ่าครับผม
ก็ให้มีเสียงเข้าไปอยู่ในซ็อกเกอร์ดัง
ฮะ จะอยู่
กึ๊บก็
ครับ
บริเวณริมล้อ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ
ยางใหญ่เลยครับบรบนะ
แล้วเวลาที่เราใช้งานยังไงครับพี่
ใช้งานก็คือ ในกรณีที่
เรียนเชิญกรรมการด้วยครับผม
ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวพลิกทางนี้เนี่ยใส่
ขอบคุณนะฮะ
ใส่
โทษนะ
เวที
เรียบร้อย
ครับ
ด้วยนะครับวันนี้นะครับโดยเฉพาะผู้แทนผมจากบริษัทรัฐบุรี
แล้วครับ ถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้สีแดงเนี่ยนะครับ
ครับ
นะครับผม
ก็คือ ไม่ได้
ปืน
safe
ก็เชิญ
อ๋อปืนพร้อม
ยังไม่
พบกับ
ยิง
ปลอดภัย
ผม
ครับ
ซึ่ง
นะครับผม
ระบบไม่ได้ safe มีมีปุ่มเตือนสำหรับกลางคืนไม่ต้องก้มไปมองนะครับ
ครับ
ด้านหลังก็มีตำแหน่งของ
เวทีอย่างเงียบครับเปิดได้ฮะ
สัญลักษณ์บอก
มันเหงาฮะ
ก็คือ
ครับ
F ตัวนี้
เออ ครับ
เชิญกรรมการนะครับผม
ยังไม่ได้ safe
ครับ
ตัว S ก็คือ safe
เวลานี้เลยนะครับเดี๋ยวเสียงดนตรีจะ
ครับ
เพราะในการใช้งานเมื่อ
จบอีกหนึ่งรอบนะฮะให้มา ประชุมกันนะครับผม
ใช้งานในภาวะปกติของปืนก็
จะได้เข้าใจตรงกันเป็นแนวทาง
ครับ
คือตัวไกก็คือเป็น
เดียวกันครับ
safe อยู่แล้ว แต่ตรงนี้เราเพิ่มในตำแหน่งของหัวโป้งเพื่อที่จะจุดนี้มีการช่วย
ครับ ครับ
safe เสริมอีกครั้งหนึ่งเพราะ
อืม
ในการที่ มี safe ตัวนี้
ครับ
จะเผลอเลอหรือตั้งใจ
เรียนเชิญกรรมการด้วยจากทุกสภด้วยนะครับผม
ก็มีตัวนี้กันให้
ครับ
มาประชุมเวลานี้เลยนะครับ
แต่เมื่อ เราทำงานเราพร้อมจะ ใช้งานแล้วก็เอาใช้หัวโป้งปลดลงมา
ครับอัน
แล้วก็ นะครับ ตรงนี้นะครับ
ครับครับ
ปลดลงมาแล้วก็เหนี่ยวไกได้เลยครับ
อ๋อ โอเคครับ
เมื่อเรายิงแล้วนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะ safe ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่ขึ้น
ครับ
safe ได้
ครับ
สไลด์ลงไม่ได้
เห็น เห็นว่า เอ่อ ตัวนี้มีคุณสมบัติในเรื่องของการป้องกันเด็กมาดึงสไลด์เล่นด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ดึงไม่ได้ครับ
ครับถ้าเราขึ้น safe แล้วก็ตัวตัวนี้ถ้าเรายังไม่ขึ้นลำนี่เราสามารถเข้า safe ได้ไหมครับ
ไม่ขึ้นลำ
เข้าได้ไหมเอ่ย
ก็เข้า safe ได้ปกติครับ
อ่าครับผม
ก็ขึ้นได้ครับผม
อ๋อ ก็คือ
ขึ้น
ก็สามารถเอ่อขึ้นไว้เด็กก็จะมาดึงสไลด์ไม่ได้นะฮะ
ก็สามารถเข้า ไม่ได้ครับ
เอ่อ ตัวนี้ใช้กับซองพกนอกปกติทั่วไปได้อยู่เนาะ
ตอนนี้
เพราะมันไม่ติดอ่า
ใช้ได้ครับ ไม่เกะกะครับ เพราะระยะมันนิดเดียว
ครับ
นะครับ เราพัฒนาให้สามารถที่จะใช้พกในเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ใช้เพื่อป้องกันชีวิตทรัพย์สินสำหรับ
อืม อืม
คนที่
ครับ
ไม่ค่อยได้ฝึกฝน
ครับ
หรือ ภรรยา
ครับ
อยู่ที่บ้านสามารถที่จะใช้งานได้ ง่ายเหมือนกับปืนทั่วไปครับเหมือน
ประกาศนะครับ
ครับ
กับปืน
เร่งรัดนะฮะ
ในส่วนของการใช้งาน
กรรมการประจำเครื่องบินนะฮะ ให้เข้ามา
ทั่วไปเราก็จะม
ประชุมนะครับเวลานี้เลยนะครับ
ี ชุดซอง
อ่า ครับ
มีเบอร์โทรโทรตามเพื่อนด้วยนะครับผม
ช่วย safe นะครับ
ครับ
ซึ่งใส่เข้าไปก็เผื่อกันลืมนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งครับผม
อืม
นะครับ สามารถที่จะ
โอเคครับ
safe ได้
ยินดีต้อนรับกองหน้าของ
นะครับน่าสนใจมากครับผม
นะครับ
ของ ของคนไทยเลยใช่ไหมตัวนี้
คนไทยครับจดสิทธิบัตรไว้
สองเครื่องเข้าแล้วโอเค
อ๋อจด
ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วครับ
ครับผม อ่า ราคาครับผม หลายๆคน ราคาทั่วไปเท่าไหร่
ราคาตอนนี้ ราคาอยู่ในราคาลดนะครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
อ๋อ ปกติก็ประมาณเกือบ แปดพัน ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ อ๋อ
ตอนนี้เป็นสแตนเลส
ครับ
ทั้งตัวนะครับ เป็นวัสดุเป็นสแตนเลส
ครับ
แต่ชุบไนไตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ รับประกัน วัสดุ ห้า ปีครับ
ครับโอเค
นะครับสินค้าสามารถที่จะเปลี่ยนได้
ครับ คือถ้าใครสนใจนะฮะ ก็สามารถสอบถามนะครับ ที่เบอร์ นี้เลยเป็นเพจของทางร้านนะฮะ สแกนคิว
ครับผม
อาร์ Code ทางหน้าจอได้เลยครับ มีเป็น Facebook Superlock นะฮะ dot co dot th นะครับ เว็บไซต์แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ อ่า โอเคครับ สำหรับวันนี้หวังว่าสมาชิกคงจะได้ประโยชน์ความรู้ Bee Gun&Bomb สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่